แต่งตัวดีราศีจับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติครับคลิปนี้ก็อยู่ในบ้านไรทองตอง8บ้าน เศรษฐีร้อยล้านครับ บ้านร้อยล้านสร้างเป็นเงินหมดไปร้อยกว่าล้านนะครับ บ้านนารายทองตอง8โดยดร.จอยจิตภาไรทองอาจารย์สอนเทพสนทองกองธรรมโรจน์ครับ คนที่รักษาศีลรักษาสัตว์คนดีต้องพูดดีให้ของดีแจกของดีขายของดีและขายของจริงไม่หลอกลวงทั้งชายและหญิงขอให้ท่านมั่นใจในชื่อเสียงและศักดิ์ศรีและชีวิตของสอนเทพที่ทำความดีมาทำบุญทำกุศลมาตั้งแต่เล็ก จนอายุ70กว่าเนี่ย ผมยืนยันการันตีแล้วผมภูมิใจที่ไม่เคยทำบาปไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่หลอกลวงต้มตุ๋นมนุษย์และไม่เคยทำสิ่งที่เลวร้ายต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและสัตว์โลกด้วย ผมยืนยันการันตีครับและฝากไว้ครับโลกโซเชียลเชื่อถืออะไรไม่ได้หรอก จะซื้อของซื้ออะไรต้องพิจารณาดูต้นตอว่ามันจริงไม่จริงตรวจสอบได้ไหมเขาให้เราตรวจสอบได้หรือเปล่าคุณภาพสินค้าต่างๆที่สั่งซื้อมาเนี่ยถ้าตรวจสอบไม่ได้อย่าไปซื้อครับเชื่อถืออะไรไม่ได้หลอกลวงกันโกหกทั้งนั้นเลย โกหกหน้าตายอ่ะโกหกตาใสอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อทั้งหญิงทั้งชายถ้าซื้อกล่องเท่านี้จะได้นั่นเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นอะไรนะราคา 2,000 3,000 4,000 อะไรแต่ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยแกะมาปุ๊บเจอ iPhone ราคาตั้ง 30,000 40,000 บาทแจก iPhone อย่างนั้นแจกโฟนเป็นร้อยๆเครื่องพันๆเครื่องไม่รู้แจกจริงหรือเปล่าแจกกี่เครื่องไม่รู้ ขายไปเป็นพันๆลังพันๆกล่องแล้วก็แจก iPhone สัก10เครื่องมันจะเป็นอะไรไป แล้วก็พอแจกได้พอคนได้ก็โทรมาหรืออาจจะเป็นพรรคพวกกันโทรมาแล้วก็ไลฟ์สดว่าได้รับ iPhone ก็ทำให้คนตื่นตัวแล้วก็อยากจะได้ของฟรี ไม่มีครับ ของฟรีในโลกนี้ไม่มีที่จะให้ของดีหรอกครับของจริงไม่มีเขาขายร่ำรวยแต่เราน่ะ แย่แต่เราน่ะแย่ผมไม่บอกว่าซวยนะเราน่ะแย่เขาก็ขายรวยแต่เราแย่อย่าไปซื้ออย่าไปเชื่อครับ เชื่ออาจารย์สอนเทพสุนทองสักนิดแล้วท่านจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อาจารย์สอนเทพสุนทองฝากผลิตภัณฑ์ไว้และก็ยารักษาโรคและผลิตภัณฑ์ชั้นเทพไว้ด้วยครับทั้งไอซ์เบิร์และ เอสไอเดียตราสอนเทพ70 ปีทองฟื้นฟูร่างกายสร้างภูมิพลังภูมิคุ้มกันโรคและท่านจะไม่ เจ็บป่วยและท่านจะอยู่ห่างไกลความเจ็บป่วยและท่านจะมีอายุขัยที่ยืนยาวนานเหมือนกับอาจารย์สอนเทพ70 กว่าปีไม่มีโรคไม่ล้มหมอนนอนเสื่อไม่มีโรคประจำตัวทุกอย่างยังสมบูรณ์ดีความเป็นลูกผู้ชายยังกระชุ่มกระชวยยังแจ๋วอยู่ครับทั้งพี่ชายน้องชายทั้งลูกชายนะโอ้โหสมบูรณ์ละหงเลยจริงๆครับผมยืนยันการันตีและกาแฟพันวาคอฟฟี่สมุนไพรสกัด35 ชนิดผลิตโรงงาน GMP มีอย.รับรองมาตรฐาน ดื่มแล้ว สบายใจครับหลับสนิทจิตแจ่มใสอารมณ์ดีกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าและทำให้ผิวพรรณดีๆจากภายในสู่ภายนอกกาแฟพันวาคอฟฟี่ถ้าสนใจโทรเลยครับ 025258553 โทรได้เลยคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ